วันเนี้ยเราจะให้พี่โบเป็นตัวเซอร์
ตัวสอนตัวทำอันนี้หน่อยดิ ควงแก้วได้โดยน้ำไม่หกอ่ะ
เห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ดิ ปูดอ่ะ โถ่เอ้ยมึงจะไปค้างกับเฮียอะไรแล้ว
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ yimnoiyimyai นะคะตัวจะแย่งเขาพูดทำไมเนี่ย
ครับแล้วก็สู่ ยิ้มใหญ่
แล้วมันของเขาไงคลิปเขาไง
แล้วตัวจะมาแย่งเขาพูดทำไม
ตัวก็ไม่พูด boyoshi ดิมันคลิปของเขาช่องของเขา
แล้วตัวมาทำไม
อันนี้
แล้วมาชวนเขามาทำไม
นี่ไงนี่ไง
ทำไมอ่ะ
ทุกคนเชื่อไหมว่าแก้วน้ำสองใบเนี้ยกับน้ำขวดเดียวเนี่ยก็หาได้ทั้งบ้านแล้วนะจะบอก
จะหาไงก็กินน้ำกินน้ำหิวน้ำ
ไม่ใช่ กินใช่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 
ยิ้ม
ไอ้อะเห็นไหมเนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ยนี่แหละครับคือความฮาวันนี้ไม่ใช่เราเล่นวันนี้เราจะให้พี่โบเป็นตัวเซอร์ที่แกล้ง
เละหมดเลยอ่ะ
ใส่น้ำไว้นะใส่น้ำไว้ในแก้วใช่ไหม
แล้วไง
แล้วมันจะมีเทคนิคในวงเล่าไว้แบบว่าควงแก้วแบบนี้ปุ๊บแล้วน้ำไม่หกแล้วน้ำไม่หกเลยควงแก้วนี้ปุ๊บแล้วน้ำไม่หกซึ่งเขาทำได้แต่ตัวต้องทำเป็นไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งข้างๆคนในออสเรียแมนนี่แหละไปนั่งข้างแล้วตัวก็มาสอนตัวสอนเขาควงแก้วหน่อยสิแบบในวงอ่ะแบบว่าเขาอยากโก้บ้างอ่ะแบบกินแบบท่าพิสดารพิสดารอะไรเงี้ยตัวก็ควงแวบอย่างเงี้ยกินแวบอย่างเงี้ย
ก็ไม่หกไง แล้วเขาต้องทำไง
ก็ทำหกใส่คนข้างๆหมดเลย เดี๋ยวดูซิว่า react ของคนแต่ละคนอ่ะจะเป็นยังไงจะด่าไหมหรือว่าจะสอนเราหรือว่าจะให้ไปเล่นไกลๆ
โอเค เขาคงไม่โกรธหรอกมั้งเขารู้ว่ามันเป็นการฝึก
คนละใบคนละใบไปเดี๋ยวไปหาเหยื่อเลยดีกว่าในวันนี้
งั้นตัวไปนั่งก่อนนั่งข้างๆใครก็ได้
ใช่ โอเคแค่นี้แหละไป แล้วนะ
ตัวต้องเป็นคนเอาไปด้วยที่
ไม่ใช่ตัวต้องถือไปให้เขาไง
อ๋อเหรอ
อยากเรียนรู้อ่ะ you know are you learning
ก็คือให้ตัวไปสอนเนี่ยเหรอ
ใช่เขานั่งอยู่แล้วเดี๋ยวตัวก็อยากเรียนเขาไปเจอคลิปอันนี้มาอย่างเงี้ย เลยเดี๋ยวใส่คลิปอันนี้ให้ดูก่อนนี่
มา ทำยังไงอ่ะ
จากนี้เราควง ปั๊บ ลองดู ไม่ได้หมดอ่ะอุ้ย ไม่ใช่โอ้ทำไงก็เปียกเลยอ่ะ
ไป
เอาชิ้น
แล้วมันจะไปมันได้ยังไง ให้กินน้ำอย่างเงี้ยไหมเนี่ย
โฆษณาชุดเดียวสุดยอด
อื้อหือไง
ตัวสอนตัวทำอันนี้หน่อยดิ เนี่ย
อะไร
เขาไปเห็นมาใน TikTok อ่ะมันแบบว่าเอา ความสามารถอ่ะควงแก้วได้โดยน้ำไม่หกอ่ะ มันเท่แบบเวลากินในวงเล่าไงแบบอย่าไปโชว์เพื่อน
ใช่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่พี่มันไม่ได้อย่างนั้นมันน้ำมันเทแล้ว
<laughs> อ๋อเทแล้วยังไง
แบบนี้เนี่ย เวลาเรากินใช่ไหมในวงอะไรเงี้ยเราแบบว่าเหนือไงโชว์เทพไง ควงแก้วอย่างเงี้ยด้วยความเร็วอะปึ๊บแล้วน้ำไม่หกอะทำได้ไงวะ
ทำได้เหรอเขาทำได้
ตัวทำได้ไหม
ตัวทำไม่ได้เหรอง่ายๆ เอาด้านไหน
ไม่รู้ให้ตัวสอนนะคนรู้แล้วจะให้มันสอนไหมน่ะ
เนี่ยดู มันได้สองด้านเดี๋ยวดิดูนะดูนะ
ยังไง
เห็นไหม
เฮ้ย ตัวทำได้เหรอ
ยากตรงไหน ยากตรงไหนลองดู ลองดู
ทำไงจับไง
อย่างนี้ปึ๊บ
จับ อย่างนี้
ปึ๊บ
แล้วต้องเหวี่ยงยังไงเขาทำไม่เป็น
มืออย่างนี้
ทำมืออย่างนี้เหรอหรือว่าอย่างนี้ อย่างนี้เหรอแล้วมันจะได้เหรอ
ปึ๊บ อย่างนี้
ฮึบ
เห็นไหม
อ๋ออย่างงี้
เฮ้ย
ง่าย
อย่างงี้อ
เห็นไหมอ๋ย่างนี้ใช่ปะถูกไหม
อ ง่ายง่ายง่าย
หนึ่งสองสาม เฮ้ย เฮ้ย
ตัว ไม่ใช่ดิเอาใหม่ แม่งไปขยอกก็หกอะดิ
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่
แม่งไปขยอกอะมันหมุนมันไม่หมุนทีเดียวใช่ป่ะพี่มองเห็นป่ะมันหมุนแล้วมันขยอกอย่างนี้ไง
มันยากอ่ะ เอามา
เอาน้ำมาหมดยัง
หมดแล้วอะดิหรือว่าต้องท่านี้พี่
เดี๋ยวแป๊บนึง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 ใจเย็น
รอน้ำก่อน
ตายอย่างนี้เดี๋ยวก่อน
เอาทิชชู่ก่อนไหมอะ
เอาทิชชู่ทิชชู่ มันยากตรงไหนอ่ะพี่น้องทำดิ
วงสวิงมันไม่ได้หรือความเร็วมันไม่ได้ไง
ความเร็วไม่ได้ความเร็วไม่ได้
ความเร็วไม่ได้เหรอพี่น้องเช็ดเอาเฮ้ย
น่ะเห็นไหม
พี่น้องยังหกเลย
มันยากตรงไหนอ่ะดูนะดูนะอ่ะมือน้ำจะเยอะจะน้อยไม่สำคัญอยู่ที่ว่ามือสำคัญกว่า
ขออีกทีขออีกที มือต้องเหวี่ยงให้มันฟึบ
เห็นไหม
ยังไงพี่
น่ะเห็นไหม
เฮ้ย คือว่า
อุ้ยเอาเรื่อง
ตูดแก้วต้องกลับมาที่เดิม
ถูกส่วนใหญ่อ่ะมันจะต้องเป็นวงสวิงต้องไปเลยอยากขยกขยกมันจะเลอะไง
ต้องวุบไปเลย
อีกที
อย่างนี้ได้ไหมพี่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวุบนี่ นั่นแหละสวยหนึ่งสองไป
มันแข็งแค่ตัวดูดิมือเขาข้อเขามันแข็งนี่ออกกำลังกายเขาเคล็ดอยู่
เขาเห็นแล้ววิธีตัวมันผิดตัวดูนะว่าตัวทำยังไงนะตัวทำอย่างนี้
โอ้โหชัด
ตัวทำอย่างนี้
ชัดชัดเลย
มือตัวมันไม่สุดวงสวิงเข้าใจไหม ดูดิเนี่ยพี่น้อง <laughs> อ้าวไปทำอะไรมาเนี่ย
ฝึกเมียดีๆ
ไอ้เหี้ยอ่ะพี่น้องทำให้มันดูพี่น้องทำให้มันดู
ไม่ต้องพี่น้องผมว่าหนูได้
ได้นะได้นะแขนแขนแขน แขน
เนี่ย
ถูกปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> ย้อนต่อย้อนต่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมบีบแก้วแรงเกินไปมันบีบแก้วแรงเกินไป
ไม่หมด ไม่ทำแล้วเซ็งวะ
ทำ เนี่ยยากไหนวะพี่
ไม่ผวาหมดแล้วตอนนี้
เนี่ย เห็นไหมมันทำยังไง
ไม่เริ่มจากแก้วเปล่าก่อนแล้ว
เนี่ย แก้วเปล่ามันทำได้เนี่ยอ่ะดูเนี่ยเห็นไหมแล้วมันทำยังไงมันทำงี้ มันทำอย่างนี้ บ้าเปล่าทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
บ้าหรือเปล่ามึงอะโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวน้ำอุ่นเดี๋ยวน้ำเย็นหวัดจะแดกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่ง เวรจริงเลยโง่ชิบหายไม่น่าเอามาเป็นเมียเลย
สัตว์ นั่งเฉยๆไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเพิ่งจะเปลี่ยนชุดมา ไปไหนกันแล้วเนี่ยผมเป็นคู่นี้ แม่งเอ้ย
กรรมของกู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 
ตัว
มึงเอาอีกแล้ว
สอนเขาหน่อยดิเขาทำไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้ทำมาสอนก็ทำเป็นไม่สอนแม่ง ดู
แล้ววันเสาร์เนี่ยเขาจะไปเจอเพื่อนเขาจะโชว์เพื่อนเขานี่
ไอ้เหี้ย
ทำอะไร
จะไปควงแก้วโชว์เพื่อน <laughs> ต้นตีน
เอ้าไม่ได้เจอกันนานเราต้องโชว์ความสามารถ
ช่วง จะควงแก้วโชว์
เออมันยากตรงไหนวะพี่ชาติ
คนกินเบียร์เก่งมันจะไปต้องควงแก้วโชว์ด้วยวะ
ถือมันให้ผมทำอย่างนี้เว้ย
เอาให้หมดไปเลย
มันให้ผมทำอย่างนี้ บอกตัวสอนเขาหน่อยเนี่ยมันบอกมัน
สอน 6
ใช่
นี่ถือว่าไม่ผ่าน
เนี่ย
นั่นไงเห็นไหม
6ไม่ผ่านดูนี่
โหพี่มันยากอะไม่ใช่ง่ายนะ เฮ้ย
ไง
เนี่ย
ใช้แรงเหวี่ยงนี่ใช้แรงเหวี่ยง
ยังไง
ทำ
ไหนพี่ชาติสอน
นี่
นะ
เฮ้ย
ว่าไง มือทำงี้
มือเออ
ต้องงี้
แล้วก็เหวี่ยงกลับงี้
เวียงขึ้นมางี้
แต่มือมันต้อง
เนี่ยบิดนะบิดข้อมืออ่ะบิดข้อมืออ่ะบิดข้อมืออ่ะเนี่ยกลับมาอย่างเงี้ย
เออใช่เออ
นี่ถูกไหม
อ่า
ใช่อย่างนั้นอ่ะบิดข้อมือแล้วก็บิดข้อมือกลับมา
อ่าอ่า
เอออย่างนั้นอ่ะ
อ่ะ
เออ
เนี่ยมือมันไม่สุดไงมือไม่สุดเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
สอนไม่จำนี่ดู
ยังไง
นี่คว่ำเข้าไปงี้ปึ๊บใช่ไหม
เล็ก
องศามันไม่ได้ว่ะ
แล้วก็
นั่นไง ง่ายๆเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิยืนก็ได้อ่ะยืน
ถ้ายืนมันต้องมีโต๊ะไงถ้ามีโต๊ะมันจะถนัดกว่านี้
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ได้อะ
สอนเท่าไหร่ก็ไม่ได้แปลน้ำมาใหม่
นี่มึงฝึกมากี่วัน
แม่งเอ้ย
มึงฝึกมากี่วันเนี่ย
สองรอบแล้วเนี่ย
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ถ้ามันมาอะไรนักหนามันจะยากอะไรวะตัว
ตัวทำให้เขาดูด้วย
เกี้ยงหงุดหงิดแล้วนะ
มันไม่ยากมันง่ายๆ
พี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมสอนเมียผมเดี๋ยวผมไอ้เฮียยิ่งพูดยิ่งขึ้น
เออ สอนกันเข้าไป
พี่ทำงานไปเถอะพี่ไม่ต้อง
แม่ง
กู
สนใจหรอก
เนี่ยดู
ลำ หัวจะปวด
ในเวลาทำอ่ะ
แล้วก็ดูอยู่เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
แค่เบาๆ
นิ่มไหมนิ่มไหมดู เห็นไหม นี่
มันยังหกอยู่เลย
เนี่ยอ่ะไม่หกก็ได้เนี่ยเห็นไหมเออแล้วมันทำไงรู้ไหมมันทำมือมันทำอย่างงี้มันทำอย่างงี้ปุ๊บ
เออ ใช่
แล้วมันขยับมืออย่างงี้ ก่อนที่มันจะลง
ห้ามขยอกใช่ไหม
มึงจะขยับทำไมอ่ะ
เออ มันนี่ขยับผมทำให้มันดู
อ๋อ
ทำ
ทำให้มัน smooth smooth อ่ะเหมือนขี่มอไซค์แบบ
ไอ้เหี้ย
เบาๆเหรอ
เออ
เออ
คัน เร่งก็ต้องได้ใช่ไหม
smooth smooth อ่ะ ใช่
เออยืนก็ได้ยืนก็ได้
ทำ แขนนะต้องค่อยๆมันต้องแบบอย่างนี้
ค่อยๆเหรอ
เออ
ให้ถ่วงของแก้วอ่ะ
เออ
ใช้แรงโน้มถ่วงอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยแล้วบอกเป็นเซียนกินเบียร์
ควงให้มัน smooth อ่ะ
ใช่
นะโถ่เอ้ยมึงจะไปค้ากับเหี้ยอะไรแล้ว
ก็พี่ชาบอกว่าให้ค่อยๆให้เบาๆก็เนี่ย
ค่อยๆก็คือ ค่อยอ่ะมันก็ค่อยได้แต่ว่าแก้วอ่ะมันต้องแบบเตียงกลางหงาย
มึงจะเป็นหรือยัง
จะเป็นหวัดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่กลัวจะป่วยแล้ว
พี่ชาตินิดเดียวเมื่อ
ฮะ
โอ้
กี้
ยเอาไหม
หนูลืมต้องงี้ต้องอย่างนี้ต้องเอาขึ้นเมื่อกี้หนูมาอย่างนี้ไงสโลว์เหมือนที่พี่บอกแต่ลืมว่ามันต้องขึ้นอีกรอบครึ่งรอบ
เออเอาไหม มันเป็นยังไงวะอ่ะเนี่ย
อ๋อขึ้นอีกครึ่งรอบ
เมื่อไหร่มึงจะเป็นเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวย้อนสอนเลยย้อนสอนเลยย้อนสอน
โอ้โห
อ่ะเห็นไหมใกล้ละใกล้ละ
อ๋อเกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่ะเดี๋ยวอีกทีอ่ะ
อ๋อนี่ได้ไม่เท่า
เออ น่ะไอ้เหี้ยรู้แล้ว
เดี๋ยว
ผมรู้แล้วมันไม่ถนัดฝั่งนี้
มึงไปเอาสายยางมาไป ไปสายยางมา
เดี๋ยวผมไม่สอนแม่งในห้องเอง
เดี๋ยวหนูไปฝึกก่อน
ไอ้เหี้ยคนเขาจะทำงานทำการทำรถทำลา
มึงเอาสายยางมาล้างรถให้กูเลยไหม
เออมันก็เปียกหมดเหมือนกันนะพี่นะ
ไอ้ยูผ่านแล้วรถยังไม่เสร็จ ป่วยไอ้เหี้ย
เอาป่วย ป่วยเลย
ป่วยเดี๋ยวน้ำร้อนน้ำเย็น
เอาป่วยเลย ป่วยเลย
ไม่ควรแล้วพี่ทำเลย
เออทำแล้วไปทำแล้วไป
ทำเถอะ
ไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไปหาหมอดิ
เบนซ์ใครเขาจะมาเทิร์นรถพ่อไง
ทำมาแรกอะกูไม่เอา
อุ้ย
ตัว สอนหน่อย
อีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้สักที
ตายพ่อช่วยถือหน่อยมันอยากจะควงแก้วได้เหมือนในโซเชียลเขาว่าพ่อก็ทำได้ตัวทำไม่ได้
มันใส่เยอะเกินไปเปล่าปกติมันไม่เยอะขนาดนั้นน่ะ
มันได้เนี่ยพ่อดูมันจะทำอย่างนี้
เฮ้ย
มันจะทำอย่างนี้ไม่ให้หกก็สอนมันอยู่เนี่ยว่า เนี่ยเห็นไหมไม่หกละแต่มันทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ได้เอาพ่อลองพ่อได้ไหมพ่อได้ไหมเอาหน่อยเดียวก่อนเอาหน่อยเดียวดิพ่อทำได้ไหม
เออ
เนี่ยหนูทำเท่าไหร่หนูก็ทำไม่ได้พ่อ
เหวี่ยงแก้วปั๊บ น่ะ
เฮ้ย
พ่อยังเกือบได้เลยแล้วตัวไปอยู่ไหนมาวะ
เกือบ
นะ
น่ะเห็นไหม
เฮ้ย
อ๋อ
อ่ะ ครั้งสุดท้ายนะ
ความเร็วความเร็วความเร็วได้
เออ เออ
ไหน
ทำยังไงอะ
เร็วๆไงเร็วๆเร็วๆเร็วๆได้
นี่เหรอ
เร็วๆให้มันเร็วๆอ่ะแบบ
Oh my God, what is that?
เปียกกูหมดเลย เยอะ
มันเร็วไปไหมอะพ่อ
นี่เข้าหน้าพ่อกูหมดแล้ว มึง เอาดิเอาดิเอาดิ อีกแก้วดิ
นี่ใช่ไหม
ไม่ก็คือพลิกให้มันเร็วๆอ่ะ
ใช่ไหมพ่อ เมื่อกี้มันก็เร็วไป
ไอ้ยิ้มไอ้ยิ้มมันจับ
หรือเอาช้าๆ
เอาช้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 า
มันเร็วไปไหมพ่อไหนถ้าพ่อสอนดิ
น่ะ
เนี่ย
เห็นไหม
แล้วหกนิดเดียว
พ่อยังออกนิดเดียวเอง
เออนี่ถ้าเกิดมันไม่เยอะมันก็ไม่หกละ
ใช่แค่นี้ทำไม่ได้
ทำไม
สอนแล้วไม่รู้จักจำ
ไม่ใช่แล้วมึงจะมาฝึกไปทำไม
เขาจะไปกินโชว์เพื่อนวันอาทิตย์นี้เขาจะไป meeting
ตีกับเพื่อน
เขาอยากควงแบบเกาหลี
ชึบ
เออ
หนูไม่เอาละหนูไม่ทำละ หนูไม่ได้ละหนูถือว่าไม่มีความสามารถค่ะ
โอ้โห โง่ไอ้ผาย
แล้วมึงทำไมไม่ไปสอนมันตรงโน้นวะไอ้ยิ้ม
มันโง่จริงๆเลยเบื่อไอ้ผายเลย พ่อยังทำได้เลย
ตัว ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้ว
ให้ทำเนี่ยให้ทำ
ไม่ทำแล้ว
ให้ทำเอออย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู
ไม่มันไม่รู้เทคนิคไงยิ้มเอ้ยมึงก็สอนมันไปให้มันดีๆเออ
เนี่ย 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 ดูเนี่ยเนี่ยควงไปควงกลับด้วยช้าพอช้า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  ช้าช้ามันหก มันพูดมันก็ไม่ฟัง
แล้วมึงจะทำ
ให้มันควงขวดด้วยตอนแรกให้มันควงขวดด้วยให้มันควงแบบ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยให้มันซ้อมตั้งแต่ขวดด้วยเห็นไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย อ่ะไหนไหนไหนอันนี้นะ
ไม่เป็นไร
อ๋ออันนี้น้ำเย็นด้วย
เออน้ำเย็น
ป่วยอะไรเหี้ย ป่วยอะไร
ป่วยแล้วแหละ เฮ้ยพ่อใส่กางเกงในมาน่ะ
ไอ้สัตว์มันเย็นจัด
พ่อไม่ใส่กางเกงใน
สอนตั้งแต่พี่หน่องสอนพี่ชาติสอนไม่ได้สักคน
พ่อบอกหมดแล้วเย้ย
เนี่ยแค่ขวดยังไม่ออกเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เออมึง
กินน้ำอีกอย่างหนึ่ง
ไปฮะ
กินน้ำอ่ะ
ไม่เป็นก็เชื่อเรื่องไม่ต้องกินแล้วไปฮะแล้วดูนี่นะขนมหมากู แล้วมันจะกินแล้วเนี่ย
โอ้ย ไม่ต้องอยากเรียนอยากรู้หรอกนะแดกให้เหมือนคนปกติเท่านั้นแหละทำคนอื่นก็เดือดร้อนเปียกทั้งบ้านแล้วเนี่ยแค่ควงแก้วเนี่ยมันจะยากอะไรนักหนาเปียกหมดบ้านแล้วเนี่ยมันเปลืองไหมเปลืองน้ำเปลืองท่าเปลืองแฟบเปลืองอะไรไหมอย่าไปอยากสอนอยากรู้ไปดูไอ้สิ่งที่มันควรดูไม่ใช่ไปดูอะไรแบบนี้